ไปไหนล่ะ
เขาจะเข้ามา
คันหนึ่ง
เออมันมาเฝ้าเราเลยนะ
จับกลุ่มห้ากันหน่อยพี่จับกลุ่มห้า
คือเราโดนเนี่ย
แล้ว
ให้มันดูไฟ
คนเดียวมั้งมา
เอาเลยเอากว่ารอมันกว่า
ไปถึงแล้วเนี่ย
เอาไงต่อ
มันขี้แพ้
ครบแล้ว
พร้อมโดนหาเขาได้
เลยแล้วก็ใส่เลย
เล่นนะอย่าติดเล่น
เอาเลยนะ
เว้ยเว้ยเว้ยทำได้เว้ย OG ทำได้เว้ย
เออ
ไปชุบนะเว้ย
มึงเสียงดังเลยนะเว้ยมึงอย่างเงียบกันนะเว้ย
เปิดวงตะโกนเปิดวงตะโกนให้หมดตะโกนให้หมด
เอาเว้ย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 
มามามึงมาเล่น
เล่นไปคู่ไม่เล่นไป
ปวดฟันคุณเว้ย
มาเยอะเขาเล่นมาเยอะใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีจับคู่เล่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 น
เอาศพไปบ้านเขานะเอาศพไปบ้านเขานะเอาศพไปบ้านเขา
จะออกไอ้น้อง
ไอ้ศพเยอะ
เขาส่งมาบ้านเขาส่งมาบ้านเขาส่งมาบ้านเขาวางวางกลับไปไฟกลับไปไฟ
แต่ทะลุมาบ้านเรานะ
ไปบ้านเขาดิเอาศพไปบ้านเขาเอาศพไปบ้านเขา
เอาศพไปบ้านเขา
เอาศพมาบ้านเขา
เอาศพไปบ้านเขา
ไปจนถึงนั่นเลยเว้ย
จ่ออุ้ย
มาบ้านเขาเลย
รีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะ
วันนี้หาวันนี้
นี่บ้านคนนี้
ชุบตรงกูนี่เต็มเลยปีเตอร์
มาชุบ
ทอยเขานำมาพี่ทอย
ทะลุทะลุกลับมาบ้านเรามาศพ
เอาศพมาบ้านเขานะเอาศพมาบ้านเขานะเขา
เพื่อนดิชุบเพื่อนดิเอาศพมาฝั่งบ้านเขาดิเอาศพมาฝั่งบ้านเขาเขาอ้อมไปแล้วน่ะกลับมาเล่นไฟกลาง
เอาศพไปรถ
ไปเล่นไฟกลางเอาเอารถมาไฟกลางเอาศพกลับมา
มึงกลับมาเล่นไฟกลางดิ
มึงรีมึงมึงมึงพยายามรีศพออกมากลางถนนนี้ดึงดึงศพเขาออกมาเยอะ
ๆมาดึงศพมาบ้านเขานะดึงศพมาบ้านเขานะดึงศพมาบ้านเขาไปไปไป
ดึงศพไป
ดึงศพมาดึงศพมา
กลางอย่างนี้ดิ
ไปที่เดียวกันดิ
ค่อยดึงศพ
ตายตายไปตายไป
กลางมา
ไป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 แบท
โอ้
ไปแบทไป
อะไรวะ
เฮ้ยใครไอ้หัวดำมาทำบ้านนี้
สวยสวยสวยไปด้วยกัน
ไปแล้วใครอ่ะ
ดึงศพไปกองเลยอ่ะ
เฮ้ยทะลุต้องทะลุต้องทะลุเฮ้ยทิ้ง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 แล้วทะลุไป
ศพเยอะ
ศพมาศพมาเฮ้ยแบกศพมาดิไอ้หัวดำเอาหัวดำ
ไปก่อน
สวยอ่ะ
ไอ้ถอยทิ้งถอยทิ้งถอย
วางเลยวางเลยพี่มาวินกลับไปกลับไปกลับไปต่อผมเราต่อ
ยากเนี่ย
ช่วยเพื่อนหน่อยพี่มาวินสวยพี่มาวินเอาศพมาพี่มาวินเอามาอีก
ไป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 
มามามา
เพื่อนหน่อยดิกูไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดเขา
ไปลงมาได้ป่ะเดี๋ยวผมปิดให้
โอ้แรงจังวะ
ทะลุคนนึงหน่อยทะลุคนนึงหน่อยเร็ว
มันทะลุมาซ้ายทะลุมาซ้ายคนหนึ่งมันทะลุมาซ้ายคนหนึ่งทะลุมาซ้ายคนหนึ่ง
กระจอกไอ้น้อง
ไอ้แจ็คระวังนะแจ็คไอ้ทอยทอยมันทะลุมาซ้ายคนหนึ่ง
สามคนไหวไหวถ้ามาคนเดียวไหวไหวเรารอรอเหยียบศพเลยไม่ต้องวิ่งไปหามันเหยียบศพเหยียบศพ
เห็นเพื่อนเราเต็มเลยหลังบ้านมันน่ะไอ้เหี้ยนอนอยู่น่ะนะกลางไฟเราหมดหมดแล้วน่ะกลางไฟอ่ะเราเหลือห้าคนแล้วนะในวอ คนในวอ
โหแรงจังวะ โหแรงเว้ย อย่างแรงเลย
บดบดพี่
มาดิน้อง
คุณแม่ไม่มาหรอคะ คุณแม่ยังไม่มาค่ะ เรานัดคุณแม่ไว้กี่โมงคะเนี่ยห้าโมงค่ะ แล้วปิดเทอมนี้คุณแม่พาไปเที่ยวไหนคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างแรง โอ้โหแรงจังวะ
หมดแล้วจุบเพื่อนจุบเพื่อนข้างหน้ามา หมดยัง
มันว่ะเล่นเดี๋ยวนี้
ชุบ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 หน่อยชุบหน่อย
ตีอย่างเดียวสนุกว่ะ
มามาช่วยเขาชุบหน่อย ชุบแค่คนเดียวพอ ไอดีห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ